สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็ ข่าวตอนนี้ที่ดังที่สุดก็วงการสีกากีนะ ก็มี ผู้คน พูดเยอะ เรื่องวงการสีกากี ตอนนี้กำลังฮอตกำลังร้อนนะ เมื่อวานก็เห็นไหม ไอ้ ระดับนายพันตำรวจเอกกราบตีนพันตำรวจโทใช่ไหมเออกราบตีนลูกน้องอะไรประมาณนี้ <laughs> เรื่อง สวยเรื่องบังคับให้ลูกน้องไปเก็บส่งเก็บสวยเนี่ยเออแล้วก็มีลูกน้องมาฟ้องผู้บังคับบัญชา เขาก็เลยสอบสวนกันก็ตัวเองก็เลยหลุดอืมก็น่าจะรู้ข่าวนะ คราวนี้ว่ามันก็มีข่าวที่ดังๆก็เรื่องบิ๊กโจ๊กนะ บิ๊กโจ๊กหวานเจี๊ยบนะที่ออกมาแถลงข่าวใหญ่โตปฏิเสธว่าเฮ้ยยังไม่มี ข้อหาอะไรนะอืมผมยังไม่มี พวกคนทำไมร้อนรนนู่นนี่นั่นทำไมต้อง เรียกคดี จากปปช.จะกลับมาสอบสวนเองนู่นนี่แล้วก็ พาดพิงไปถึงบิ๊กเต่า เอาตำรวจยศต่ำๆมาแถลงทำไมไม่เอาตัวใหญ่มาเลยแน่จริงเอาตัวใหญ่มาเลยอะไรประมาณนี้นะก็ ก็อาจกันดิสเครดิตกัน แล้วก็อัปเดตผู้บัญชาการตำรวจ <coughs> ท่านก็ออกมาพูดนะนะ ผู้บัญชาการออกมาพูดว่าเออ ตอนนี้หยุดได้แล้วหยุดหยุดออกมาพูดได้แล้วผู้มีหน้าที่พูดก็คือ อ่าโฆษก ที่ได้รับแต่งตั้ง นู่นนี่นั่นหมายถึงบิ๊กเต่านะออกมาพูดได้เพราะว่าท่านก็เป็น รองผบ.ตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมแล้วก็มีหน้าที่แถลงข่าวเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กนะ ก็หมายความว่า ผบ.ก็น่าจะแซะแซะบิ๊กโจ๊กนะเออก็คุยกันอยู่นะกับพี่โจ๊กคุยกันอยู่เออคุยแต่ว่า อย่างที่บอกอ่ะ ไม่ไม่สมควรจะออกมาแถลงข่าวนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่เรื่องสาวไส้กากินประมาณนั้นนะ ก็ผมก็เลยไปไปขุด ขุดประวัติของบิ๊กเต่านะ พลตำรวจตรีจรุงเกียรติปานแก้วเนี่ยนะโอ้ผมก็ชอบชอบท่านมาก เพราะว่าท่านเนี่ย มาจากครอบครัวราชการเหมือนผมนะ ท่านก็อยู่ในวงการตั้งแต่เด็กๆท่านก็คลุกคลีอยู่กับกรมราชทัณฑ์เพราะว่า พ่อของท่านเนี่ยเป็น เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อยู่ท่านก็อยู่ใกล้ ใกล้ชิดกับคุกอ่ะ เห็นพัสดีเรือนจำเข้าออกคุกเห็นตำรวจเข้าออกคุกเนี่ยเข้าออกไปติดต่อนู่นนี่นั่นท่านก็เลย อยากเป็นตำรวจอยากรับราชการก็ไปสอบตำรวจตอนแรกสอบไม่ติดนะเพื่อนครั้งแรกสอบไม่ติด มาครั้งที่สองนี่ท่านก็สอบติดนะนะ สอบติดคนสุพรรณนะคนสุพรรณบุรี สอบติดเตรียมทหารรุ่นยี่สิบเก้าฮะแล้วก็เป็นนายร้อยจปรรุ่นสี่สิบห้านะฮะ ก่อนหน้านั้นก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าชุดยาเสพติดของตชดเป็นตชดมาก่อนนะตชดภาคหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาเป็นสายงานสอบสวนครับแล้วก็มาติด พลตำรวจตรีในตำแหน่งผู้บังคับการกองกำกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับหรือปกปปปนะ ก็ผ่านการสอบสวนอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเก่งครับเก่งมาก ก็เนี่ยท่านก็เคยจับเจ้าหน้าที่รัฐหลายคนนะอดีตนะ บิ๊กเต่านี่แหละเป็นคนจับนายชาดาสมัยก่อนสมัยก่อนนายชาดายังไม่ได้เล่นการเมืองเนี่ยก็เป็น อันนี้ตรงๆนะ ผมไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาท่านนะชาดาเพราะตอนนี้ คุณชาดาเขาก็มีตำแหน่งใหญ่โตที่รัฐบาลไหมโอ้ใหญ่มากใหญ่เอาง่ายใหญ่มากตอนนี้เออเสียงดังฟังชัดประมาณนั้นในสภา ตอนนั้น คุณชาดาเขาก็ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรก็ยังเป็นผู้มีอิทธิพลสมัยนั้นก็นี่แหละบิ๊กเต่าเป็นคนไปจับ จับตอนนั้นจับขบวนรถของคุณชาดาที่แห่กันไปไหนไม่รู้นั่นเป็นสิบสิบคันน่ะไปค้นรถก็เจออาวุธปืนอะไรเพียบเลยอาวุธอาวุธครบมือเพียบเลย จับคุณชาดาดำเนินคดีในฐานะ พกพาอาวุธโดยไม่มีเหตุอันควรนู่นนี่แหละนะ ก็จับคุณชาดาดำเนินคดีสมัยก่อนตอนยังไม่ได้การเมืองก็เนี่ยฝีมือบิ๊กเต่านะจับนะจับแล้วก็ไปค้นบ้านด้วยเจออาวุธอาวุธเพียบเลยฮะสมัยก่อนนะ นะที่อุทัยธานีนะ แล้วก็ผลงานต่อมาก็คือ จับอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่ทุจริตเรียกรับสินบน ฝีมือบิ๊กเต่าอีกจับอธิบดีนะครับจับอธิบดี แล้วก็ต่อมาก็มาจับนายศรีสุวรรณศรีหาเหตุใช่ไหมเออฝีมือบิ๊กเต่าอีกจับ แกเป็นคนแบบไม่กลัวไม่กลัวใคร ไม่กลัวใครทั้งสิ้นนะบิ๊กเต่านะประวัติเขาเนี่ยเป็นคนตำรวจตรงฉินนะตรงฉิน นะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณกลัวเขา สังคมตำรวจก็จะอ่อนแอ ตำรวจไม่ใช่เทวดาอะไรไม่รู้แซ่ใครนะตำรวจไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำได้อะไรประมาณนี้นะท่านก็พูดเยอะพูดเยอะพูดปุ๊บผมรู้เลยหมายถึงใคร ผมรู้เลยนะครับไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนก็จับได้ อืมจับได้ ถ้าทำผิดกฎหมายว่าหลักฐานเพียบ ประมาณนั้นนะก็ก็รอดูตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับผมก็ไม่ได้กล่าวหาใครไม่ได้แซะใครนะฮะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็บิ๊กเต่าท่านก็เคยพูดนะให้สัมภาษณ์บอกว่า ผมเนี่ยโชคดีนะที่มีทีมงานที่ดี มีลูกน้องที่ดีทำงานทุกวันทุกวันเหมือนเหมือนควายเลยท่านบอกเหมือนควายเลย <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยนะ แล้วแล้วผมเนี่ยไม่เอาเปรียบลูกน้องแกบอกลูกน้องกินยังไงผมก็อยู่งั้นอยู่ยังไงผมก็อยู่งั้นคืออยู่กับลูกน้องใกล้ชิดลูกน้องไง ลูกน้องเป็นเสือ ผมก็ต้องเป็นพ่อเสืออะไรประมาณนั้นเออ เอาง่ายทุกอย่างต้องอยู่ในภายใต้กรอบและกฎหมายนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วท่านคนสุพรรณก็รู้เออคนสุพรรณเนี่ยโอ้โหใจใจสุดๆแล้วคนสุพรรณเลือดสุพรรณเนี่ยนะ ก็โอเคฮะผมชอบผมชอบท่านมากนะ ก็เลยเก็บมาเล่าประวัติของบิ๊กเต่า เพราะว่า เอาง่ายก็ อืม อายุท่านก็น้อยกว่าผมปีหนึ่งนะท่านเกิด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ผมเกิด สิบ ตอนนี้ท่าน ห้าสิบหก ปีนะ บิ๊กเต่าบิ๊กเต่า ก็เหลืออายุราชการอีกเยอะอีกเยอะมีอนาคตไกลฮะก็ รอดูต่อไปแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ บิ๊กโจ๊กก็นะก็มีธรรมดาเพราะว่าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดที่จ่อ จ่อตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปนะ อาวุโสสูงสุดคือ คือเอาง่ายว่าอายุราชการนู่นเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าประวัติบิ๊กโจ๊กใช่ไหมไปอยู่ใต้มันก็ได้อ่า อ่าราชการคือเขาจัดทวีคูณไงอายุราชการทวีคูณทวีคูณก็เลยก็เลยไปได้เยอะ ก็เลยอย่างที่บอกอ่ะโดนสก ถ้าพูดภาษาบ้านผมโดนสกัดอ่ะ โดนสกัดน่ะแต่ว่าไอ้เรื่องสกัดเนี่ยมันต้องดูด้วยนะเหตุผลว่า มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเรื่องกล่าวหาคดีเนี่ยอย่างคดีที่เราฟังฟังคดีไอ้แมนนี่เนี่ยไอ้เว็บไซต์พนัน เนี่ยเครือข่ายพนันนะครับ เพราะว่าเว็บนี้มันไม่ธรรมดามูลค่ามหาศาลเงินทั้งนั้นครับเงินทั้งนั้นนะครับ ก็รอดูฮะว่า บิ๊กโจ๊กจะโดนหรือเปล่าคดีหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งสี่หกเพราะว่า เห็นอธิบดีไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกมาแล้วนะบอกว่าเออยัง ยังไม่โดนคดีหรอกยังไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งความ ก็รอดู รอดูพยานหลักฐานก็แล้วกันนะรอดู โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นชุดที่สองที่เขาจะแจ้งจับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าชุดแรกจับไปแล้วเคยเล่าไปแล้วนะ ชุดแรกนี่หกสิบเอ็ดคนเลยนะชุดแรกเนี่ยชุดที่สองคือชุดชุดบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะโดนหรือเปล่าก็รอดูครับ โปรดติดตามตอนต่อไปก็แล้วกันนะครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับผมแค่เก็บมาเล่า ไม่ได้มีเจตนาแซะใครว่าใครทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนถ้าศาลยังไม่ตัดสินถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็สู้คดีกันไปกันแล้วกันสวัสดีครับ คิดดีทำดีครับมโนครับ บุญรักษาครับ